นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรอง ผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ นิวัฒน์ บทที่หนึ่งเกิดเป็นหมูซะงั้น ฉันนางสาววันน่ารักนามสกุลไปให้สุดอายุ ยี่สิบห้า ปีชีวิตที่ทำได้ธรรมดาจบมาเป็นมนุษย์เงินเดือนตัวเล็ก ในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง ชีวิตประจำวันของฉันไม่มีอะไรมากตื่นเช้ามาทำงานเลิกงานกลับหอพักชีวิตวงเวียนแบบนี้ไป จนวันหนึ่งฉันไปอ่านนิยายเรื่องหนึ่งแอบขัดใจตอนจบนิยายไม่เป็นไปดังหวังลงเรือลำไหนลำไหนล่มหมด ฉันตัดสินใจแต่งเองมันซะเลยใครจะรู้นิยายเรื่องแรกติด top chart เฉยเลยมีสำนักพิมพ์ติดต่อมาตีพิมพ์ก็ขายดี นับแต่นั้นมาฉันก็แต่งนิยายเป็นอาชีพเสริมแต่ท่านผู้อ่านคิดดูงานเสริมรายได้ดีกว่างานหลักไปเสียแล้ว ซึ่งทำให้ฉันกำลังตัดสินใจลาออกจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนมาแต่งนิยาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใครจะรู้ขณะกำลังเดินทางไปลาออกฉันประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตคาที่ ศพไม่สวยเลยคุณผู้ชม กระซิก จากนั้นรู้สึกตัวอีกทีก็กลายเป็นลูกหมูน้อยร้องอูดอูดในบ้านเกษตรกรผู้หนึ่งไปเสียแล้ว นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรอง ผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ นิวัฒน์ บทที่สองหมูวันน่ารักกำลังปรับตัว วันน่ารักหลังจากที่รถชนก็รู้สึกเจ็บปวดยังไม่เคยเกิดขึ้นจากนั้นภาพก็ตัดไปเหมือนลืมตาขึ้นมาภาพตรงหน้าก็ไม่คุ้นเคยเลยทำไมเป็นคอกมีแม่หมูกำลังนอนให้นมลูกหมูหลายตัวอยู่พร้อมก็มีเสียงแม่หมูและลูกหมูร้องอูดอูดเธอได้แต่ประหลาดใจทำไมเธอมานอนในที่แบบนั้นส่งเสียงเรียกคนมาช่วยดีกว่า อูดอูดอูดเสียงที่ออกมาจากปากวันน่ารักเป็นเสียงอูดอูดเหมือนหมูเลยจากนั้นวันน่ารักก็เริ่มก้มมองขาอวบสีชมพูของตนเอง ก็ต้องตะลึงอะไรนะทำไมฉันถึงมาอยู่ในร่างหมูอ้วนกลมแบบนี้ฮือฮือฮือใครก็ได้ช่วยวันน่ารักด้วยเถอะ please เกษตรกรผู้ชายวัยกลางคนผมสีดำหน้าตาใจดีถืออาหารหมูมาให้บรรดาแม่หมูและลูกหมูในฟาร์มของเขา มาทานข้าวได้แล้วเจ้าหมูและหมูน้อยเกษตรกรชายคนนั้นก็เอาอาหารมาเทใส่รางเพื่อให้เหล่าหมูได้ทานกัน ส่วนวันน่ารักก็ยืนนิ่งตะลึงกับสิ่งที่เห็นแล้วรู้สึกรับไม่ได้ เธอเป็นคนมาก่อนนะจะให้ทานอาหารจากรางได้ไง ผู้ชายวัยกลางคนเห็นหมูน้อยตัวเดียวยืนนิ่งไม่ยอมมาทานอาหารที่รางเหมือนหมูตัวอื่น เขาก็เดินไปดูเจ้าหมูน้อยตัวนั้นใกล้ๆจากนั้นอุ้มลูกหมูวันน่ารักขึ้นมาเช็คร่างกายซ้ายขวาบนล่างหมูน้อยตัวนี้ก็ดูปกติดีนะทำไมไม่มาทานอาหารละลองอุ้มไปรางข้าวดีกว่าหมูน้อยอาจจะไม่รู้ว่านี้คืออาหารก็เป็นได้เขาก็อุ้มและเดินมาวางหมูน้อยตัวนี้ลงใกล้รางอาหารแล้วตบก้นหมูน้อยเบาๆไปทานซะสิเจ้าหมูน้อยอาหารวันนี้เจด้าภรรยาสุดที่รักของฉันปรุงขึ้นมาพิเศษเพื่อลูกหมูที่เพิ่งเกิดเลยนะชายวัยกลางคนบอกหมูน้อย หมูน้อยวันน่ารักกำลังอึ้งแต่ท้องเธอก็หิวมากแล้วจะไม่กินก็ไม่ได้สงสัยต้องทำตัวกลมกลืนไปก่อนแต่จะว่าไปอาหารหมูอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทานให้เยอะที่สุดเท่าที่ทานได้แล้วกัน จากนั้นหมูน้อยตัวนี้ก็ทานอาหารในรังเหมือนลูกหมูตัวอื่นๆก่อนจะแยกไปนอนลำพังเพียงตัวเดียวอีกมุมหนึ่งของคอกไม่ยอมนอนใกล้กับลูกหมูน้อยตัวอื่นเลย เกษตรกรเห็นหมูน้อยตัวนั้นเริ่มทานได้ก็โล่งใจหลังจากดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยของคอกหมูแล้วเขาก็เดินไปปิดคอกแล้วกลับบ้านไปทานอาหารของภรรยาสุดที่รักดีกว่า ที่เมืองหลวงของจักรวรรดิไลท์เมืองหลวงแห่งนี้ชื่อว่าเมจิสตาเป็นเมืองขนาดใหญ่อาคารบ้านเรือนต่างสร้างด้วยทองคำทั้งหมดแสดงให้ถึงความมั่งคั่งและร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดผู้คนหลากหลายชั่วชาติต่างพากันมาที่เมืองแห่งนี้เพื่อค้าขายแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆถัดจากวังหลวงไปเป็นคฤหาสน์ของเสนาบดีหลุยเป็นเสนาบดีคู่บัลลังก์แห่งนี้ ตั้งแต่ราชาแมกกาซิมขึ้นครองราชย์เสนาบดีหลุยมีลูกชายคนโตชื่อลูคัสเจ็ดปีลูกฝาแฝดชายหญิงอายุสองปีลูกอสาวชื่อลูน่าลูกชายคนเล็กสุดลูก้าภรรยาของงอเสนาบดีหลุยได้จากไปด้วยโรคร้ายเมื่อไม่นานมานี้ทำให้เขากลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวดีกว่ามีบรรดาแม่นมช่วยดูแลเด็กๆด้วยแต่เขาเองก็ยุ่งมากจนแทบไม่มีเวลาให้เหล่าเด็กน้อย เลยทำให้ลูคัสกลายเป็นคนเย็นชาลูน่าเป็นคนเอาแต่ใจลูก้าเป็นคนขี้แยเขาก็ได้แต่หาวิธีให้ลูกๆเขาปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขอ นึนก็นึกมาได้ว่าภรรยาสุดที่รักของเขามีน้องสาวอยู่เมืองซี ทะเลติดทะเลถึงแม้ห่างไกลจากที่นี้มากก็ตามลองส่งลูคัสไปเยี่ยมญาติทางนั้นน่าจะดีขึ้นได้ไปเปิดหูเปิดตาส่วนลูน่าและลูก้ายังเด็กเกินไปให้อยู่ที่นี้กับเขาและบรรดาแม่นมไปก่อน พ่อบ้านเตรียมองค์รักและพ่อบ้านส่วนตัวของลูคัสไว้ให้ด้วยเขาจะเดินทางไปเยี่ยมน้าสาวที่เมืองซีในสัปดาห์หน้า เสนาบดีหลุยสั่งพ่อบ้านให้ไปจัดการเตรียมข้าวของให้ลูกชายคนโตที่กำลังเดินทางไปเมืองซีด้วย รับทราบครับนายท่านพ่อบ้านรับคำ เรียกลูคัสมาหาข้าด้วย ได้ครับ ลูคัสกำลังนั่งอยู่ในห้องสมุดอ่านหนังสือที่มีมากมายอย่างสงบสำหรับเขาความรู้สำคัญมากต้องมีความรู้เยอะๆถึงจะช่วยท่านพ่อทำงานได้ท่านพ่อจะได้ไม่เหนื่อย และมีเวลาให้เขาและน้องมากขึ้น นายน้อยครับ นายท่านเรียกหาครับคนรับใช้มาเรียกนายน้อยลูคัสไปหานายท่าน อื้มไปเดี๋ยวนี้แหละลูคัสรับคำจากนั้นก็วางหนังสือที่อ่านค้างไว้ที่โต๊ะในห้องสมุดลุกขึ้นไปหาบิดาที่ห้องทำงาน กอไก่ไม้ตรีอ่อนกอไก่ไม้ยมกไม้ยมกลูคัสเคาะประตูหน้าห้องทำงาน เข้ามาซิเสียงทุ้มจากข้างในก็บอกให้เขาเข้าไป สายันสวัสดิ์ครับท่านพ่อลูคัสพูดจบก้มหัวทำความเคารพบิดา เช่นกันลูคัสพ่ออยากให้เจ้าไปเยี่ยมท่านน้าน้องสาวของแม่เจ้าที่เมืองซีได้หรือไม่ ได้ครับท่านพ่อ พ่อจะให้พ่อบ้านส่วนตัวของลูกและองค์รักไปด้วยเจ้าไม่ต้องห่วง ครับท่านพ่อ เจ้าไม่มีอะไรจะพูดกับพ่อมากกว่านี้หรอ ไม่มีครับท่านพ่อ งั้นเจ้าก็ไปนอนได้แล้วฝันดีนะลูกพ่อหลุยก็ได้แต่ถอนหายใจลูกเขาทำไมเย็นชาแบบนี้ ครับท่านพ่อลูคัสรับคำก็ก้มหัวเขาแล้วเดินจากไปใครจะทำให้ลูกชายเขาหายเย็นชาได้บ้างเนี่ยหวังว่าไปเยี่ยมญาติถือโอกาสส่งลูกไปเที่ยวผ่อนคลายจะทำให้ลูคัสเย็นชาน้อยลงกว่านี้บ้างอย่างน้อยก็ยิ้มให้คนในครอบครัวบ้างก็พอ ลูคัสออกจากห้องทำงานบิดาก็กลับไปห้องสมุดอ่านหนังสือจนดึกถึงกลับไปนอน ตัดภาพมาที่หมูน้อยในยามกลางคืนวันน่ารักกำลังประสบปัญหาคือหนาวมากฮือฮือฮือวันน่ารักเป็นคนขี้หนาวรู้ไหมทำไมถึงหนาวแบบนี้แถมเหนียวเหนอะหนะไปทั่วตัวด้วยนอนไม่สบายเลยเมื่อวันน่ารักหันไปดูทั่วคอกก็พบว่าทุกตัวไปนอนใกล้แม่หมูเบียดกันให้ความอบอุ่นมีแต่หมูน้อยวันน่ารักนอนแยกอยู่ตัวเดียว อูดอูดเหมือนจะบอกว่าหนาวจังเลยฮือฮือแต่ถึงเธอบ่นไปก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นสุดท้ายหมูน้อยวันน่ารักก็จำใจต้องเดินไปเบียดกับเหล่าพี่น้องหมูของตัวเองด้วยความไม่เต็มใจ เหล่าพี่น้องหมูเห็นหมูน้อยวันน่ารักมาก็เปิดทางให้เข้ามานอนเบียดกันได้จะได้อบอุ่นในคืนที่อากาศหนาวเย็นแบบนี้หมูน้อยวันน่ารักก็น่าหลับอย่างอบอุ่นและสบายตัวมากขึ้น
นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรอง ผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่สามหมูน้อยวันน่ารักกำลังจะกลายเป็นหมูหันแล้ว ลูคัสที่เตรียมตัวออกเดินทางตอนนี้กำลังปวดหัวเพราะน้องฝาแฝดสองคนเข้าต่างกอดขาดเขาไม่ยอมปล่อยเลยทำให้เขาไม่สามารถขึ้นรถม้าที่พ่อบ้านเตรียมได้ ไม่ให้พี่ลูคัสไปลูน่าไม่ยอมแงงแงงน้องสาวสุดที่รักกอดขาพี่ไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเลยไม่ว่าแม่นมจะทำอย่างไงก็ไม่ยอมปล่อยขาพี่ชาย พี่ลูคัสจะทิ้งลูก้าหรอครับแงงแงงแงน้องชายสุดท้องก็กอดขาไม่ยอมให้ไปเพราะกลัวเขาจะทิ้งไปเฮ้อเขาทำอย่างไงดีสุดท้ายเรื่องจบด้วยท่านพ่อมาอุ้มทั้งสองไปเอง เจ้าตัวแสบให้พี่เขาไปเยี่ยมญาติก่อนเดี๋ยวพี่เขาก็กลับมาแล้วท่านพ่อปลอบใจลูกน้อยทั้งสองคนที่ตอนนี้หันมากอดคอเขาร้องไห้ไม่หยุดเลยลูคัสเดินหน้ามาลูบหลังทั้งสอง เดี๋ยวพี่เอาขนมและของฝากมาให้ด้วยดีไหมรอพี่ชายได้ไหมครับลูคัสพูดด้วยเสียงอ่อนโยนกับน้องทั้งสอง พี่ชายห้ามลืมของฝากลูน่านะคะน้องสาวหันมาบอกพี่ชายอีกครั้ง ห้ามลืมขนมของลูก้าด้วยนะครับน้องชายก็หันมาบอกพี่ชายอีกคน ครับครับพี่ไม่ลืมหรอกลูคัสบอกน้องฝาแฝดของตัวเอง จากนั้นก่อนเขาจะเดินขึ้นไปที่รถม้าก็หันมาหาท่านพ่อ ท่านพ่ออย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับพูดจบลูคัสก็ก้มหัวให้ท่านพ่อขึ้นรถม้าเพื่อเดินทางไปเมืองซี ตัดภาพมาที่ฟาร์มสุขสันต์ที่เจ้าหมูน้อยวันน่ารักอยู่ตอนนี้เธอเริ่มชินกับการเป็นหมูน้อยแล้ววันๆเอาแต่กินและนอนเดี๋ยวนี้เธอไปนอนเบียดพี่น้องจนเป็นปกติแล้วคืนไหนไม่นอนเบียดเธอจะนอนไม่หลับเลยวันน่ารักกำลังจะกลายเป็นหมูน้อยแล้วทีที อูดอูดหมูวันน่ารักกำลังวิ่งมาคลอเคลียที่ขาของเจด้าภรรยาของเกษตรกรในฟาร์มที่ช่วงหลังมานี้มักนำอาหารหมูมาใส่รังแทนสามีที่กำลังซ่อมแซมรั้วในฟาร์มเจด้าเห็นหมูน้อยตัวนี้พิเศษมากชอบมาใกล้เธอตลอด เธอก็ย่อตัวลงนั่งแล้วลูบตัวหมูน้อย ว่าไงหมูน้อยวันนี้ฉันนำอาหารสูตรใหม่มาใส่รังให้ด้วยนะกินให้อิ่มละเจด้าบอกลูกหมูน้อยเธอเห็นแล้วเอ็นดูหมูตัวนี้จึงตั้งใจว่าให้โตอีกหน่อยเธอจะลองขอสามีนำหมูตัวนี้ไปเลี้ยงดีไหม อูดอูดหมูวันน่ารักชอบมาใกล้เจด้าเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของเจด้า หมูน้อยฉันจะขอสามีเอาเจ้าไปอยู่ที่บ้านด้วยกันดีไหมน่ารักอะไรแบบนี้เฮ้อเสียดายฉันมีแต่ลูกชายไม่มีใครน่ารักเหมือนหมูน้อยของฉันเลยเจด้าบ่นให้หมูน้อยฟังเหล่าลูกชายมีแต่ลิงทโมนซุกซนไปทั่วฟาร์มมาอยู่นิ่งไม่ได้ต้องพากันไปปีนต้นไม้ตกปลายิงนกวันๆเธอแทบไม่เจอเลยเจออีกทีเสื้อผ้าขาดและสกปรกก็เป็นเธอที่ต้องนั่งเย็บซ่อมเสื้อผ้าของเหล่าลิงทโมนพวกนี้ หมูน้อยวันน่ารักได้ฟังก็ดีใจเธอจะรอดพ้นจากการถูกกินแล้วใช่ไหมเย่เย่ อูดอูดหมูน้อยวันน่ารักเอาหัวไปถูกับขาเจด้าใหญ่เลยแสดงให้รู้ว่าดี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 อยากไปอยู่ด้วย น่าเอ็นดูอะไรแบบนี้เจ้าหมูน้อยเจด้าพูดจบก็ลูบตัวหมูน้อยอีกครั้งก่อนจะออกไปเพราะเธอเอาอาหารใส่รางให้เหล่าหมูกินเรียบร้อยแล้ว อูดอูดหมูน้อยวันน่ารักได้แต่ร้องด้วยความเศร้ากลับไปนอนเงียบๆอยู่ในมุมหนึ่งเวลากลางคืนเธอที่จะไปเบียดพี่น้องนอนด้วยกัน จอมโจรคิวและลูกน้องอีกสามคนพวกเขาได้ไปปล้นฟาร์มต่างๆไปทั่วจักรวรรดิตอนนี้มาถึงคิวเมืองฟอเรสต์ที่อยู่ระหว่างเมืองหลวงและเมืองซีเป็นเมืองเล็กๆที่มีฟาร์มเป็นจำนวนมากชาวบ้านที่นี้ยึดอาชีพเป็นเกษตรกรเป็นหลักส่วนใหญ่เขาจะขโมยพืชผลแต่อาหารที่พวกเขาชอบมากที่สุดคือลูกหมูน้อยหันไปที่ไหนเขาจะไปขโมยลูกหมูน้อยนำมาย่างทำเป็นหมูน้อยหันกินด้วยกันกับลูกน้องตลอด แต่หลังๆไม่ค่อยมีหมูน้อยมีแต่หมูตัวใหญ่ทำให้ไม่สะดวกเวลาขโมย เอ และ บี อย่าลืมเห็นหมูน้อยให้ขโมยมาด้วย ช่วงนี้เปรี้ยวปากไม่ได้ทานมานานมากคิวสั่งลูกน้อง ได้ครับลูกพี่ เอ และ บี รับคำสั่ง พวกเขาตะเวนไปทุกฟาร์มแล้วจนถึงฟาร์มสุดท้ายที่อยู่สุดเมืองฟอเรสต์ติดกับเมืองซี ซึ่งนั้นก็คือฟาร์มที่หมูน้อยวันน่ารักอยู่นั้นเองหมูน้อยยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าจะต้องผลัดพรากจากแม่และพี่น้องไปจากฟาร์มแห่งนี้และไม่ได้กลับมาอีกเลย ลูกพี่ในที่สุดเราก็เจอหมูน้อยแล้วเอบอกลูกพี่ อย่าลืมอุ้มไปสักตัวเหล่าวันนี้จะไปย่างให้เนื้อนุ่มและฉ่ำเลยค่อยดูคิวบอกลูกน้อง โชคร้ายที่วันนี้หมูวันน่ารักรู้สึกร้อนเลยนอนแยกจากพี่น้องทำให้เธอถูกอุ้มมาโดยง่ายเมื่อหมูน้อยวันน่ารักนอนหลับแล้วมักหลับสนิทหลับแล้วตื่นยากขี้เศร้าสุดๆทำให้คนปลุกอารมณ์เสียทุกรอบที่ได้ปลุกแต่ตอนนี้เธอเป็นหมูน้อยแล้วนะจะรีบตื่นมาทำไมก่อนหมูน้อยวันน่ารักเลยหลับไม่ตื่น จอมโจรคิวขโมยทุกอย่างเสร็จแล้วพวกเขาก็ไปที่ป่าข้างทางตั้งกระโจมนอนทำเหมือนเป็นพ่อค้าที่เดินทางระหว่างเมืองจากนั้นก็เก็บไม้มาทำเป็นฟืนก่อกองไฟระหว่างนั้นก็มีรถม้าผ่านมาต้องการพักผ่อนตั้งกระโจมใกล้ๆกัน ลูคัสหลังออกจากคฤหาสน์ก็เดินทางไม่หยุดจนถึงเมืองฟอเรสต์พ่อบ้านส่วนตัวของลูคัสถามว่าอยากพักโรงแรมหรือเดินทางต่อลูคัสเลือกเดินทางต่อเพราะเขาอยากถึงให้เร็วที่สุดจะได้เยี่ยมและกลับไปหาน้องฝาแฝดให้เร็วที่สุดไม่รู้สองคนนั้นจะคิดถึงพี่ชายอย่างเขาแค่ไหน ลูน่าและลูก้าน้องฝาแฝดที่ลูคัสคิดถึงกำลังนั่งกินไอติมถ้วยที่สามแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยโดยมีเสนาบดีหลุยมานั่งเฝ้าทั้งสองเหมือนจะลืมไปว่าพี่ชายไม่อยู่ไปเยี่ยมญาติยังกินไอติมไม่หยุดเตรียมจะขึ้นถ้วยที่สี่แล้ว พ่อบ้านส่วนตัวของลูคัสเมื่อเห็นว่าเดินทางมาถึงป่าใกล้เมืองซีแล้วแต่เป็นเวลาดึกการเดินทางต่อจะเสี่ยงอันตรายจากสัตว์และโจรป่าได้มากกว่าเลยเลือกจะตั้งกระโจมพักใกล้กับพ่อค้าที่ตั้งกระโจมก่อนหน้าดีกว่าจะได้มีเพื่อนในคืนนี้พวกเขาเพียงแค่มองหน้ากันแล้วส่งยิ้มให้กันเฉยๆจอมโจรคิวได้แต่คิดในใจทำไมอยู่ดีๆก็มีคนมาตั้งกระโจมข้างด้วยละเนี่ยแต่ช่างเถอะมาสนใจหมูน้อยหันดีกว่าซึ่งตอนนี้หมูน้อยก็ยังหลับอยู่ไม่ตื่นเลย ไฟที่สะท้อนใบหน้าจอมโจรคิวและลูกน้องคือหิวมากมองหมูน้อยที่กำลังหลับน้ำลายไหลซะแล้ว นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรอง ผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่สี่ขอไปด้วยได้ไหม หมูน้อยวันน่ารักกำลังฝันถึงนิยายของเธอที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเรื่องรักสุดใจเจ้าชายวาวุ่นเธอผู้เป็นนักเขียนรักนิยายเรื่องนี้มากโดยเฉพาะพระรองของเธอรักที่สุดเลยจนไม่อาจจะให้เขาครองคู่กับใครได้นอกจากเธอในความฝันมโนไปเองขณะที่กำลังฝันอยู่นั้นก็รู้สึกถึงความร้อนไปทั่วกายจากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นเห็นเพียงตัวเองถูกจับแขวนไว้กับไม้กำลังถูกย่างบนกองไฟ อูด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 หมูน้อยส่งเสียงร้องโหยหวนเธอต้องหาวิธีหลุดไปจากตรงนี้ให้ได้ดิ้นไปมาจนเชือกเริ่มคลายออกเมื่อเห็นแบบนี้หมูน้อยพยายามดิ้นสุดความสามารถจนเชือกเริ่มหลุดที่มือจากนั้นหมูน้อยก็ห้อยตรงเตงไปมาจนไม้ที่ใช้ย่างหักลงมาหมูน้อยพยายามใช้ขาวิ่งไปพร้อมกับไม้และเชือกผูกอยู่ เจ้าโจรและลูกน้องเห็นหมูหลุดออกมากำลังวิ่งไล่จับหมูน้อยที่ตอนนี้มีกลิ่นไม่ติดตัวด้วยหมูน้อยวันน่ารักเห็นแบบนั้นก็ซ่อนตัวพุ่มไม้ใกล้ๆเห็นโจรมาใกล้ก็หลบไปอีกทางไม่ยอมออกไปให้โจรเหล่านั้นเห็นเด็ดขาด เจ้าหมูน้อยหนีไปทางไหนเนี่ยพวกเจ้าคนหนึ่งไปหาทางซ้ายอีกคนไปหาทางขวาหัวหน้าโจรสั่งลูกน้องแต่ทว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เพราะหมูน้อยยอมไปอยู่ในพุ่มไม้ที่ใกล้กับรังมด มีมดกัดหมูน้อยหลายตัวแล้ว แต่หมูต้องทนสุดท้ายพวกเขาหาหมูน้อยตัวนั้นไม่เจอจนอารมณ์เสียอดทานหมูน้อยหันจนได้ ก็พากันเก็บกระโจมออกไปทันทีไม่มีอารมณ์จะนอนต่อแล้ว หมูน้อยเห็นกลุ่มผู้ชายที่จับตัวเองมาจากไปได้สักพักก็ยอมออกจากที่พักมาแล้วร้องด้วยความเจ็บปวด อูดฮือเกือบตายอีกรอบแล้วใครก็ได้ช่วยหมูน้อยวันน่ารักด้วยเจ้าหมูน้อยก็ส่งเสียงร้องไปน้ำตาก็ไหลไปเป็นภาพที่น่าสงสารมาก ลูคัสที่ออกมายืนชมพระจันทร์กลางคืนได้ยินเสียงหมูน้อยร้องโหยหวนก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามีหมูแถวนี้ด้วยหรอจะเป็นหมูป่าไหมเขาเดินไปหยิบดาคู่ใจมาด้วยเพื่อเจอเหตุการณ์หมูป่าเข้าทำร้ายจากนั้นเดินไปดูที่มาของงอเสียงพร้อมกับองครักษ์ก็เจอกับหมูน้อยกำลังนอนลงขาถูกผูกกับไม้ย่างมีหนังไม่บางส่วนแถมบริเวณหน้ามีรอยแดงตุ่มขึ้นเต็มไปหมดน่าจะถูกมดแดงกัดมาทำให้หมูน้อยตัวนี้ดูน่าสงสารมาก เขาเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ใช้ดาบฟันเชือกที่ผูกกับไม้ออกจากกันอุ้มหมูน้อยขึ้นมาดู อูดอูดอูดหมูน้อยรู้สึกว่ามีคนอุ้มขึ้นมาเป็นมือที่อบอุ่นค่อยๆลูบตัวหมูน้อยอย่างแผ่วเบา เจ้าหมูน้อยเป็นอย่างไงบ้างเดี๋ยวหายารักษาให้ลูคัสพูดจบก็เรียกองครักษ์ให้ไปหายาทาแผลมาให้เขาตั้งใจจะทายาให้หมูน้อยตัวนี้แล้วปล่อยเข้าป่าน่าจะโดยกลุ่มพ่อค้าข้างๆจับมาย่างแต่เจ้าตัวหนีรอดมาซ่อนในพุ่มไม้แถวนี้ได้ ครับนายน้อยองครักษ์รับคำส่วนที่องครักษ์ที่เหลือก็เฝ้าความปลอดภัยให้นายน้อย หมูน้อยทานยาเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าเป่าไปหาครอบครัวนะพรุ่งนี้ฉันเองก็ต้องไปเยี่ยมญาติที่เมืองซีแล้วลูคัสเล่าเรื่องให้หมูน้อยฟังสักพักองครักษ์กลับมาพร้อมพ่อบ้านส่วนตัวของนายน้อยเขานึกว่านายน้อยเป็นอะไร แต่ภาพที่เจอคือนายน้อยกำลังอุ้มหมูน้อยอัปลักษณ์ตัวหนึ่งอยู่ ยาอยู่ไหนล่ะเอามาลูคัสสั่งองครักษ์ให้เอายามาให้ตนเป็นตลับยาราคาแพงที่ทางเมืองหลวงเตรียมไว้ก่อนการเดินทางกลัวว่าเขาเจออุบัติเหตุหรือเหตุการณ์มีแผลเลือดออกจะได้ใช้ได้ทันที จากนั้นเขาก็เปิดตลับยาออกมามีกลิ่นยาสมุนไพรหอมลอยออกมาจากตลับเขาค่อยๆทานยาให้หมูน้อยตัวนี้อย่างเบามือสีหน้าหมูน้อยกำลังเคลิ้มสัมผัสมือที่อบอุ่นกับยาทาที่เย็นสบายให้ความรู้สึกสดชื่น เจ้าหมูน้อยเคลิ้มกำลังหลับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปนอนกับข้าก่อนแล้วกันคืนนี้ลูคัสพูดจบก็อุ้มหมูน้อยกลับไปกระโจมที่พักของตนเขาหาเบาะและผ้านิ่มมาปูให้หมูน้อยตัวนี้นอนพัก วันรุ่งขึ้นในกระโจมที่มุมเล็กมีแสงส่องผ่านมาจะเห็นก้อนกลมๆขดอยู่ในเบาะและมีผ้าห่มผืนเล็กห่มอยู่นั้นก็คือหมูน้อยวันน่ารักที่รอดจากการเป็นหมูหันเมื่อคืนนี้อย่างหวุดหวิดกำลังนอนหลับอย่างสบายที่สุดไม่เคยนอนหลับสบายแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่มาเป็นหมูน้อย หลับสบายดีจังไม่อยากตื่นเลยความคิดหมูน้อยในตอนนี้แต่ทว่าคิดได้เพียงแป๊บเดียวหมูน้อยก็จำเป็นต้องตื่นแล้วเพราะพวกองครักษ์มาเก็บกระโจมส่วนหมูน้อยก็ถูกหนึ่งในองครักษ์อุ้มมาหาลูคัสที่ลานกองไฟหน้ากระโจมลูคัสกำลังทานอาหารอยู่พอเห็นหมูน้อยเขาก็รีบรับหมูน้อยมาจากองครักษ์ เจ้าหมูน้อยกินข้าวก่อนเดี๋ยวข้าจะปล่อยเจ้าในป่าใกล้ๆนี้ดีไหมจะได้กลับไปหาครอบครัวลูคัสพูดกับหมูน้อยพร้อมลูบตัวหมูน้อยตอนนี้ที่สะอาดขึ้นมาบ้าง จากที่เมื่อคืนเขาหาผ้าสะอาดชุบน้ำมาเช็ดตัวให้เจ้าหมูน้อยตัวนี้จะได้นอนหลับสบายตัวขึ้น อูดอูดอูดจากนั้นองครักษ์ก็นำรำข้าวที่ไปขอซื้อชาวบ้านแถวนี้มาให้นายน้อยลูคัสก็ยื่นรำข้าวไปหมูน้อยได้กินหมูน้อยรีบกินทันทีด้วยความหิวโหยหลังกินข้าวเสร็จเขาก็จัดการอุ้มหมูน้อยมาพลิกซ้ายพลิกขวาหน้าและหลังก็เห็นว่าแผลต่างๆเริ่มดีขึ้น เขาเองก็มีธุระต้องไปต่อเลยนำหมูน้อยมาวางใกล้ชายป่าแถวนั้นพร้อมกับตบก้นหมูน้อยเบาๆไปได้แล้วหมูน้อยข้าช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้ขอให้เจอครอบครัวไวๆนะลูคัสพูดจบก็เดินเตรียมจะขึ้นรถม้าแต่ทว่าเขารู้สึกที่ใต้ขาเขามีอะไรวนไปมาก้มลงมองก็เจอหมูน้อยกำลังคลอเคลียรอบเท้าเขาพร้อมกับมีเสียงร้อง อูดอูดอูดเหมือนจะบอกว่าขอไปด้วยได้ไหมพร้อมกับส่งสายตาสุดน่ารักมาให้ลูคัส เจ้าไม่กลับไปหาครอบครัวหรอข้าปล่อยเจ้าไปจะได้ไปหาครอบครัวไงลูคัสบอกเจ้าหมูน้อยด้วยเสียงอ่อนโยนจริงๆลูคัสอยากเลี้ยงหมูน้อยตัวนี้เขารู้สึกเอ็นดูเจ้าตัวน้อยที่สู้ไม่ถอยเหมือนกันเป็นหมูเด็กดีไม่ดื้อด้วยเรียบร้อยจนเขาเอ็นดู อูดอูดเหมือนจะบอกว่าครอบครัวไม่ได้อยู่ในป่าอยู่ในฟาร์มแต่ไม่รู้ว่าชื่อฟาร์มอะไรคงกลับไปไม่ได้แล้วหมูน้อยวันน่ารักส่งเสียงบอกจากนั้นก็คอตกหน้าเศร้าทันทีทำให้ลูคัสตีความผิดไปว่าครอบครัวเจ้าหมูน้อยไม่เหลือใครแล้ว ไม่เป็นไรเจ้าหมูน้อยไปอยู่ด้วยกันกับข้านี้แหละลูคัสพูดจบก็อุ้มหมูน้อยขึ้นมาทันที จากนั้นเขาก็ขึ้นรถม้าไปเมืองซี จุดเริ่มต้นของหมูวันน่ารักในการเป็นหมูน้อยของพระรองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรอง ผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ห้าเด็กน้อยน้ำลายไหล หลังจากรถมาออกไปลูคัสก็อุ้มหมูน้อยไม่ปล่อยพร้อมกับชวนหมูน้อยคุยด้วยกลายเป็นว่าที่คนอื่นเห็นลูคัสเย็นชาไม่เป็นความจริงที่จริงแล้วเขาอยากคุยมากแต่ด้วยความเป็นลูกชายคนโตแบกรับความคาดหวังของครอบครัวทำให้เขาไม่กล้าทำตัวดูไร้สาระพูดเยอะหรือยิ้มตลอดเวลา หมูน้อยข้าชื่อลูคัสมาจากเมืองหลวงยินดีที่ได้รู้จักลูคัสแนะนำตัวเองพร้อมกับเอามือตัวเองมาจับอุ้งมือหมูน้อยวันน่ารัก อูดอูดหมูน้อยก็ส่งเสียงตอบรับเธอกำลังคิดว่าชื่อลูคัสคุ้นๆนะคงไม่ใช่พระรองสุดรักของเธอหรอกใช่ไหม เจ้าชื่ออะไรแต่เจ้าบอกชื่อตัวเองไม่ได้สินะข้าตั้งชื่อให้ใหม่แล้วกันชื่อลูซี่แล้วกันต่อไปข้าจะเรียกเจ้าว่าลูซี่ดีไหมลูคัสพูดกับหมูน้อยจากนั้นจากชายป่าจนถึงเมืองซีลูคัสก็พูดกับหมูน้อยนามใหม่ว่าลูซี่พูดจนหมูน้อยยอดคิดไม่ได้ว่าเขาจะหิวน้ำไหมแล้วถ้าคนนี้คือพระรองของเธอทำไมเขาพูดเก่งแบบนี้เธอนอนฟังจนหลับไปสามรอบแล้วเหอณเมืองซีคฤหาสน์ของมหาเศรษฐีร็อกโก้ มีสวนสวยงามประดับประดาด้วยดอกไม้นานาชนิดส่งกลิ่นหอมไปทั่วคฤหาสน์ถนนเข้าสู่คฤหาสน์มีรถม้ากำลังขับเข้ามาในนั้นมีลูคัสและลูซี่หมูน้อยอยู่ข้างในจนรถม้าจอดหน้าบันไดทางขึ้นคฤหาสน์ นายน้อยครับเราถึงบ้านท่านหญิงโซเฟียแล้วครับพ่อบ้านส่วนตัวของลูคัสเคาะประตูรถม้าแล้วรายงาน ลูคัสที่รู้ตัวว่าถึงที่หมายศูนย์ก็เปลี่ยนสีหน้าจากสบายๆเป็นเย็นชาและพูดนับคำได้หมูน้อยถึงกับตะลึงคนอะไรเปลี่ยนได้ไวขนาดนี้เนี่ย ได้ลงไปเดี๋ยวนี้แหละลูคัสตอบพ่อบ้านพร้อมกับเปิดประตูอุ้มหมูน้อยลูซี่ลงมาด้วย พ่อบ้านจะมารับลูซี่ไปอุ้มแต่ลูคัสไม่ยอมเขาจะอุ้มเองหมูน้อยลูซี่ของเขาเป็นเพื่อนฟังที่ดีมากถ้าหมูน้อยรู้ว่าลูคัสคิดอย่างไงคงจะอยากบอกว่าไม่ใช่หรอกแต่ว่าลูซี่พูดไม่ได้ก็เลยได้แต่ฟังทีที ลูคัสเดินตามพ่อบ้านของคฤหาสน์แห่งนี้ไปที่สวนดอกไม้ซึ่งมีศาลาและโต๊ะน้ำชาเตรียมไว้ต้อนรับเขาอยู่ในศาลามีหญิงสาวแสนสวยกำลังนั่งอยู่กับเด็กน้อยที่เกาะขาแม่และซ่อนตัวอยู่หลังขา สวัสดีครับท่านนะโซเฟียลูคัสพูดจบก็ก้มหัวทำความเคารพจากนั้นก็วางหมูน้อยลูซี่ลงกับพื้นตบก้นหมูน้อยเบาๆหันไปพูดกับหมูน้อยว่า ลูซี่วิ่งเล่นแถวนี้นะห้ามไปไกลจากที่นี้อย่าไปกัดหรือทำลายข้าวของที่นี้รู้ไหมลูคัสสั่งลูซี่เสียงเบา อูดอูดลูซี่ตอบรับจากนั้นก็ไปวิ่งเล่นโดยมีเจ้าเด็กน้อยคนหนึ่งมองตามหมูน้อยตัวนี้ไปกอดขาแม่แน่นขึ้นพร้อมกับส่งสายตาเหมือนจะบอกว่าขอหนูไปวิ่งไล่จับกับน้องหมูได้ไหมศูนย์ศูนย์ แคสเซียสไปวิ่งเล่นได้จ้าแต่ต้องให้พี่เลี้ยงไปด้วยนะโซเฟียบอกลูกชายซึ่งเด็กชายตัวน้อยก็พยักหน้าทันทีแล้ววิ่งไปหาหมูน้อยตัวนั้น ลูซี่ที่ได้วิ่งเล่นในสวนรู้สึกมีความสุขและอิสระมากวิ่งไปทางโน้นที่ทางนี้ที่แต่แล้วเธอก็รู้สึกมีบางอย่างกอดรัดที่บั้นท้ายเธอไว้เมื่อหันไปก็เจอหนูน้อยคนหนึ่งกำลังกอดบั้นท้ายเธอไว้แน่นพร้อมก็มีน้ำลายไหลออกมา น่ากินน่ากินเสียงเด็กชายคนนี้พูดขึ้นมาภายในสวนที่เงียบสงบซึ่งหมูน้อยลูซี่เองก็ได้ยินเหมือนกันพยายามดิ้นให้หลุดจากเด็กผู้ชายคนนี้ อุดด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 หมูน้อยส่งเสียงร้องเรียกลูคัสทันทีลูคัสช่วยลูซี่ด้วยจะกลายเป็นหมูน้อยหันรอบสองไม่ได้นะงืองืองือ ที่ศาลาในสวนลูคัสคุยกับท่านน้าโซเฟียอยู่เรื่องของน้องฝาแฝดเขาสองคนเขาก็ได้ยินเสียงหมูน้อยของเขาร้องขึ้นมาเลยขอตัวท่านน้าไปดูสักครู่หนึ่งวิ่งไปตามเสียงร้องก็เจอหมูน้อยถูกเด็กชายแคสเซียสจับไว้พร้อมกับน้ำลายไหลออกมาเปื้อนหมูน้อยเป็นวงๆส่วนพี่เลี้ยงแคสเซียสก็จับเด็กน้อยให้ออกมาจากหมูน้อยแต่เด็กชายตัวน้อยไม่ยอมปล่อย แคสเซียสปล่อยหมูของพี่ก่อนลูคัสบอกเด็กน้อย ไม่จะกินจะกินแคสเซียสส่ายหัวเขาอยากกินหมูเห็นแล้วหิวเลย อูดอูดอูดลูซี่ส่งเสียงร้องน่าสงสาร สุดท้ายลูคัสก็เดินไปอุ้มหมูน้อยลูซี่ขึ้นมาพร้อมกับจับแคสเซียสแยกกับหมูน้อยของเขา หมูตัวนี้กินไม่ได้ลูซี่เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่นะลูคัสอธิบายให้เด็กชายตัวน้อยเข้าใจแต่แคสเซียสก็ทำหน้างงหมูมีไว้ให้กินไม่ใช่หรอ ยกเว้นตัวนี้ครับถือว่าพี่ขอนะตัวนี้พี่รักมากลูคัสอุ้มและกอดหมูน้อยแน่น ก็ได้แคสเซียสพูดขึ้นพร้อมกับพยักหน้าจากนั้นก็วิ่งไปทางสนามเด็กเล่นแทนท่านพ่อสร้างให้เขาไว้เล่นโดยเฉพาะเลย ลูคัสได้อุ้มหมูน้อยลูซี่กลับมาที่ศาลาด้วยกันสงสัยจะปล่อยไปเดินเล่นลำพังไม่ได้แล้วกลัวว่าจะกลายเป็นหมูหันโดยไม่รู้ตัวซะก่อนการมีสัตว์เลี้ยงเป็นหมูต้องระวังหมูน้อยหายตัวไปกลายเป็นหมูหันแทน เฮ้อณเมืองชายแดนกระท่อมไม้เก่าๆมีพ่อมดผู้หนึ่งกำลังทำยาอายุวัฒนะขึ้นมา สิ่งสำคัญที่สุดคือเนื้อของผู้ทะลุมิติมาเกิดที่นี้การจะหาให้เจอก็เป็นไปได้ยากมากเมื่อนานมาแล้วเขาเคยทำนายไว้ครั้งหนึ่งจะมีผู้ทะลุมิติมาเกิดแต่ว่าเกิดเป็นอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ไม่สามารถรู้ได้แต่ไม่เป็นไรเขาผู้มีอายุมายืนนานแล้วหลายร้อยปีจะรออีกสักหน่อยก็ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้คงถึงเวลาเดินทางแล้วจากนั้นพ่อมดคนนั้นก็แปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามผมสีเทาตาสีเขียวอมฟ้ามีกลิ่นอายพ่อค้าเดินทางไปทุกพื้นที่ในโลกนี้มีนามว่าชาลี พ่อค้าชาลีกลับมาอีกครั้งแล้ว รอก่อนนะข้าจะต้องทำยาอายุวัฒนะนี้ให้สำเร็จหลังจากนั้นข้าจะไม่กลัวอะไรอีกเลย ผู้ทะลุมิติต้องอยู่ในโลกนี้แล้วล่ะข้ามีลางสังหรณ์แบบนั้นถือซะว่ากลับไปท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ส่วนหมูน้อยลูซี่ยังไม่รู้เลยว่ามีภัยกำลังใกล้เข้ามาแล้วนอกจากหลบหลีกการเป็นหมูหันแล้วต้องมาหนีจากพ่อมดจะนำเนื้อตัวเองไปทำยาอายุวัฒนะอีกด้วยเกิดเป็นหมูน้อยลูซี่ไม่ง่ายเลยจริงอย่าให้เธอรู้นะว่าใครส่งเธอมาเกิดเป็นหมูเธอจะสาปแช่งให้ไม่มีวันถูกหวยถูกเลขลอตเตอรี่หรือให้กลายเป็นคนไร้โชคลาภไปตลอด ฮัดชิวใครพูดถึงนะเรากำลังตรวจเลขอยู่ขอให้ถูกเลขงวดนี้ด้วยเถิดสาธุจะเอาไปปรับปรุงเทวสถานและระบบส่งคนไปเกิดให้ทันสมัยมากขึ้นเสียงจากผู้ชายคนหนึ่งที่ดังขึ้นบนก้อนเมฆอันเป็นที่อยู่อาศัยของเทพ